แล้วก็นายสำเร็จ ประคำ อะไรมาเสียให้เนาะ แม่ออกลำไส้ มาอนุโมทนาบุญนำแม่ 100 บาท แม่
สบายดีแล้วก็สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อค่ะ วันนี้สาววิก็มีโอกาสได้พาทุกคนไปเที่ยวบุญประจำปีพระธาตุพนม นครพนมนั่นเองจ้า วันนี้ก็สาววิมาประมาณวันที่ 3 เนาะ แต่ว่าตัวจริงงานเขาจะจัดตั้งแต่สิ้นเดือนของมกราจนถึงวันที่ 1 หรือวันที่ 2 เนี่ย แต่สาววิไปวันก็นั้นก็คือเป็นวันแบบทางศาสนาก็คือเขาหยุดแล้ว แต่ว่าเขายังเปิดให้ขายของถึงวันที่ 6 วันที่สาววิไปคนจะไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเยอะ แล้วก็มีแบบนิดๆหน่อยๆเนาะ แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ช่วงที่เป็นเทศกาลจริงๆอะ คนจะเยอะมาก แน่นมาก โดยเฉพาะพี่น้องทั้งบ้านเฮาพุ้นแหละ ทั้งลาวพุ้นแหละ มาหลายคัก แม่ค้าสาวขายเขาบอกว่าคนหลายคัก ช่วงนี้คน คือว่าเขาปิดแล้ว วันช่วงนี้ก็คือยังขายของจนวันที่ 6 ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ วันนี้ทุกคนเรามาเอาบุญด้วยกันนะคะ เตรียมเข้าแล้วจ้า ตรงนี้เราก็จะมาบูชาดอกไม้เข้าไปไหว้พระธาตุข้างในจ้า เอาบุญกุศล ถ้าเราคิดว่าทำแล้วสบายใจ ทำไปชมบรรยากาศกันข้างในด้วยจ้าทุกคน เดินประมาณสามรอบจ้า เราก็จะเดินไปเดินมาให้ครบสามรอบแล้วก็ค่อย ยายก็ไป
อย่าลุกเล่นแต่เกม อย่าเป็นเวรสังคม รับรองว่าชีวิตของพวกเราต้องอุดมอย่างแน่นอน ประกาศอนุโมทนา แล้วก็นางสาวกมลลักษณ์ มีแก้ว ร่วมทำบุญด้วย 200 บาท
มื้อนี้คนบ่หลาย
ประคำเมน แล้วก็นายสำเร็จ ประคำเมน นายสมคิด ประคำเมน นายสมเร็จ ประคำเมน และก็นางอโรจา มาพักไทยชิด ร่วมทำบุญด้วยเป็นเงิน 100 บาท แม่ลำไพ อุดม พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญ 100 บาท นางประสิทธิ์ เทพารักษ์ ขอครอบครัวจากอำเภอกุฉินารายณ์ กาฬสินธุ์ 100 บาท แม่สมเพชร พร้อมครอบครัว จากจังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง 100 บาท ตอนนี้ก็มีนายอเนก แสนนอก นางสาวสุรพร แสนนอก 100 บาท แม่นวล โคตรสวรรค์ พร้อมครอบครัว 100 บาท แม่วงแก้ว พร้อมครอบครัว
ยายก็ไป
ไปก็ย่างเขาแล้ว
อย่าลุกเล่นแต่เกม อย่าเป็นเวรสังคม รับรองว่าชีวิตของพวกเราต้องอุดมอย่างแน่นอน ประกาศอนุโมทนา แล้วก็นางสาวกมลลักษณ์ มีแก้ว ร่วมทำบุญด้วย 200 บาทประคำเมน
มื้อนี้คนบ่หลายยายก็ไป
แล้วก็นายสำเร็จ ประคำเมน นายสมคิด ประคำเมน นายสมเร็จ ประคำเมน และก็นางอโรจา มาพักไทยชิด ร่วมทำบุญด้วยเป็นเงิน 100 บาท แม่ลำไพ อุดม พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญ 100 บาท นางประสิทธิ์ เทพารักษ์ ขอครอบครัวจากอำเภอกุฉินารายณ์ กาฬสินธุ์ 100 บาท แม่สมเพชร พร้อมครอบครัว จากจังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง 100 บาท ตอนนี้ก็มีนายอเนก แสนนอก นางสาวสุรพร แสนนอก 100 บาท แม่นวล โคตรสวรรค์ พร้อมครอบครัว 100 บาท แม่วงแก้ว พร้อมครอบครัวอย่าลุกเล่นแต่เกม
ไปก็ย่างเขาแล้ว
อย่าเป็นเวรสังคม รับรองว่าชีวิตของพวกเราต้องอุดมอย่างแน่นอน ประกาศอนุโมทนา แล้วก็นางสาวกมลลักษณ์ มีแก้ว ร่วมทำบุญด้วย 200 บาทประคำเมน
มื้อนี้คนบ่หลายยายก็ไป
แล้วก็นายสำเร็จ ประคำเมน นายสมคิด ประคำเมน นายสมเร็จ ประคำเมน และก็นางอโรจา มาพักไทยชิด ร่วมทำบุญด้วยเป็นเงิน 100 บาท แม่ลำไพ อุดม พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญ 100 บาท นางประสิทธิ์ เทพารักษ์ ขอครอบครัวจากอำเภอกุฉินารายณ์ กาฬสินธุ์ 100 บาท แม่สมเพชร พร้อมครอบครัว จากจังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง 100 บาท ตอนนี้ก็มีนายอเนก แสนนอก นางสาวสุรพร แสนนอก 200 บาท แม่นวล โคตรสวรรค์ พร้อมครอบครัว 100 บาท แม่วงแก้ว พร้อมครอบครัวปฏิคันหาตุ
ตรัสรู้ธรรมนี้ สัปดาห์เดียวว่าเหล่านี้
อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่องค์พระธาตุพนม ข้ากองบุญ และของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระธาตุพนม เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ
คนบ่หลาย วันเสาร์อาทิตย์ພຸ້ນແຫຼະຄົນຫຼາຍ.
จากบ้านหัวนาเนาะ บ้านหัวนา อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษกันเอง เอา บ่ต้องเกรงใจกันแล้วล่ะ เทื่อนี้ก็ได้ เอา เรียนแจ้งประสาทขอพระเรียนที่สวนสมเด็จ เขตเมืองลำดวน เอาละ วัฒนธรรมเลิศล้ำ
ครบรอบ
แม่ออกลำไพ มาอนุโมทนาบุญนำ 100 บาท แม่ครอบครัวท้าวขันธบัณฑิต จากแขวงสะหวันนะเขต สปป ลาว 100 บาท พ่อมะลิ เวียงชอบ พร้อมและครอบครัว จากจังหวัดสุรินทร์ เขตช้างใหญ่ ผ้าไหมดี คอสานขาว ลูกสาวก็งาม
มาไหว้พระธาตุพนมเด้อทุกคน บุญพระธาตุพนม มาวันที่ 3 คนไม่ค่อยเยอะแล้ว
เป็นจังหวัดที่อยู่ชายแดนอีสานใต้เด้อ อีสานใต้ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์
เชิญได้เลย
พระอาจารย์อนุโมทนาต่อเด้อ ตอนนี้ก็มี
การปฏิบัติตัว
ตอนนี้ก็มีพ่อคุณตา
กายวาจาใจ
ให้
ปิดวาจา พูดภาษาบาลีในการสวดบทต่างๆ ไหว้พระธาตุ ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าเอาไว้ด้านหน้า กระเป๋าเอาไว้ด้านหน้าตลอดเวลา เอาไว้ด้านข้าง เอาไว้ด้านหลัง เผื่อที่หอยตาของที่
เหลือเวลาอีกไม่มากเด้อพี่น้อง ขออนุญาตชี้แจงแถลงไข การถวายกองบุญของพี่น้องไว้วันนี้เวลา 14 นาฬิกา บ่าย 2 โมงตรง จะได้ยุติ รอบสุดท้ายก็จะเป็นครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่ ถวายกองบุญ
เอาประกาศอนุโมทนาต่อเด้อ ตอนนี้ก็มีครอบครัวท้าวสุพันธ์ ท้าวสุพันธ์ ท้าวศรีสุพันธ์ จากพระดาสวรรค์ ทาง สปป.ลาว ร่วมทำบุญด้วย 100 บาท แล้วก็นายสมศักดิ์ คล่องดี จากจังหวัดมุกดาหาร 100 บาท คุณเครือวัน คล่องดี จากจังหวัดมุกดาหาร 100 บาท แล้วก็นายแก้ว สวรรค์โพ นายแก้ว สวรรค์โพ พลรัตน์ 100 บาท ตอนนี้ก็มีคุณพ่อสมยศ แช่มเชื้อ แม่เจริญรัตน์ แช่มเชื้อ นางสาวอารีรัตน์ แช่มเชื้อ นางสาวจันทรรัตน์ แช่มเชื้อ มาเสียเข้าวัดบรมธาตุพนมเป็นเงิน 200 บาท นายสมบูรณ์
ทางเข้า ทางเข้า
และก็นางสุวิมล พรหมโสกา ร่วมทำบุญด้วยเป็นเงิน เอาใหม่ก็ได้เด้อ นายสมพร นายสมบูรณ์ พรหมโสภา และก็นางสุวิมล พรหมโสภา ร่วมทำบุญด้วยเป็นเงิน 100 บาท เทวดาคุ้มครอง อย่าเข้าไปนะ 200 บาท ต่อมาก็เป็นพ่อคำใส ครอบครัว ก่อน ตัวบ่ดี
ใส่เบอร์ไหมครับ ได้ไหมพี่ ได้ไหม
เอาใส่นิดนึง